เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ Posttoday นะครับ นี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับ ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงก็มาเจอกันเหมือนเดิมทุกวัน
ครับ ครับผม
เมื่อวานเราก็นั่งคุยกันเรื่องแบบนี้แหละ
ครับผม
นะฮะ เรื่องที่อยู่ในความสนใจแล้วก็ไม่คุยไม่ได้เลยเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของคุณบอสนะครับ
เป็นเรื่องเดิม ครับ คุณวรยุทธ์อยู่วิทยา
คุณบอส อืม ครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าดูความเคลื่อนไหวดูปฏิกิริยาของสังคมต่างๆมากมายเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเรื่องคุณบอสเนี่ยทุกวันเลยนะฮะ
โอ้ ครับผม
แล้วก็พูดกันหนักหน่วงยิ่งขึ้น
ใช่ครับถ้า
นะฮะ แต่คนที่ไม่พูดเรื่องนี้ก็คือท่านนายกรัฐมนตรี
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
วันนี้มีคนไปถาม
ใช่ครับ มีนักข่าวไปถามตอนที่ท่านไปร่วมงานที่สนามหลวง
ครับ ครับผม
ท่านนายกบอกแต่เพียงว่าไม่มีความเห็นไม่พูดเพราะวันนี้เป็นวันมงคล
ครับ ไม่พูดไม่มีความเห็นไม่พูด ครับผม ถูกต้องครับ
สั้นๆ แต่ได้ใจความว่าไม่พูดเพราะว่าเป็นเป็นวันมงคลนะครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้นก็ต้องรอในวันพรุ่งนี้เนี่ยว่าท่านนายกจะมีปฏิกิริยาเรื่องนี้อย่างไร
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้อย่างที่เราตั้งหัวข้อกันไว้ฮะคุณคุณคุณเกี้ยง
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ
นี่ครับ
สิระลับมีดรอ
ใช่ครับ
ไขพิรุธคดีบอส คือความจริงเรื่องนี้เนี่ยที่หลักๆก็คืออย่างที่เราเห็นว่ามี action อยู่ก็คือหนึ่งของทาง
อัยการ
อัยการสูงสุด
สุด วันนี้ก็ประชุมกันเจ็ดชั่วโมง
ใช่ตั้งคณะทำงานแล้วก็ประชุมกันวันนี้วันแรก
วันแรก
ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะฮะ
แต่ประชุมไม่ได้ข้อสรุป
ทาง เพื่อได้ข้อสรุปโดยเร็วแต่ว่า
ไม่ได้ข้อสรุป
ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรประชุมต่อในวันพรุ่งนี้
ทันที
ส่วนที่สองก็คือของตำรวจตำรวจวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหว
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านี้บอกแล้วว่าจะต้องตั้งคณะ มีการตั้งคณะเพื่อ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้ว
มีรองผบตรเป็นประธาน
ต้องให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
สิบห้าวันคาดว่าจะเสร็จนะครับ
อัยการนี่เจ็ดวัน
อ่าแต่ว่าที่ที่เคลื่อนไหวหนักๆก็คือว่าพรุ่งนี้ก็จะมี การเชิญทางตำรวจ
ใช่ครับ
ทางรองผบตรเอ่ยทางอ่าอัยการสูงอัยการเนี่ยมาชี้แจงก็คือคณะกรรมาธิการการกฎหมาย
อัยการ ครับผม
อ่าและยุติธรรมนะครับของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีคุณสิระเจนจาคะเป็นประธานอยู่นะครับเขากำหนด
ครับผม ครับ
อ่าเวลากำหนดวันประชุมเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ช่วงประมาณบ่ายโมง
ครับผม ครับผม
นะครับแต่ก่อนที่จะไปประชุมวันพรุ่งนี้เราก็
ติดต่อ
ติดต่อชวนคุณสิระมาคุยกับในรายการของเราก่อน
ครับผม
นะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงต้องประชุมเรื่องนี้เกาะกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ฮะ
ครับผม เออครับผม ครับผม จะได้ทางออกยังไง
ครับ
ครับผม
สดจริงๆฮะเนี่ยผมกำลังติดต่อคุณสิระเลยนะฮะเพื่อให้มาคุยกับแฟนเพจของเราจะได้รับรู้ความเคลื่อนไหวว่าคุณสิระเตรียมข้อมูลอะไรไปบ้างแล้วก็
ครับ
จะได้อะไรบ้างพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับคุณสิระครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่ารายการ Big Talk Big Story ของ Posttoday นะครับตอนนี้กำลังออกรายการสดอยู่นะฮะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ก็คือที่เชิญคุณสิระมาคุยวันนี้ก็คืออยากอยากทราบว่าพรุ่งนี้ฮะ
ฮะ
ได้ตั้งโจทย์ได้ตั้งกำหนดการอะไรไว้บ้างอยู่เพราะว่าคนเขาก็มองว่าเอ๊ะกรรมาธิการของคุณสิระเนี่ยเกาะกระแสหรือเปล่า
จะ ครับ
หรือต้องการให้ได้ข้อเท็จจริงต้องการให้ให้ได้สิ่งที่ประชาชนรู้จริงๆฮะว่าคุณสิระฮะวันพรุ่งนี้ครับ
คือไอเราต้องการข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อสงสัยของประชาชนนะครับเราไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือผู้รู้กฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ต่างประเทศก็ติดตามอยู่นะครับ
ครับ
ผมจึงก็คิดว่าเราจะเปิดกว้างให้กับการที่ตั้งข้อคำถามมา เราจะถามแทนประชาชนให้
ครับ
ครับ
นะครับ และโดยเราเปิดเผยนะครับ ติดตามผลงานเราโดยใช้ไลฟ์สดได้ถ่ายทอดสดได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องการทำให้มีความกระจ่างนะครับ ว่ามันติดขัดตรงไหน
ครับ
มันบิดเบี้ยวตรงไหนหรือไม่นะครับ
คุณสิระที่บอกว่าต้องเปิดเผยเนี่ยคือว่าพรุ่งนี้เนี่ยในการประชุมเราสามารถให้สื่อมวลชนเข้าไปนั่งฟังได้แล้วก็ให้สามารถถ่ายทอดสดให้ประชาชนทั่วประเทศฟังได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าถ้าจะถามเนี่ยก็ฝากมาให้กรรมาธิการถาม
ครับผม
ครับ
นะครับส่งส่งส่งคำถามมานะครับ
หมายถึงว่าถ้าประชาชนต้องการคำตอบจากตำรวจจากทางอัยการก็ส่งคำถามมาใช่ไหมครับผ่านกรรมาธิการเพื่อให้กรรมาธิการถามอีกทอดอีกทอดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับนะ
ครับผม
อืม
เรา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 คือผู้แทนราษฎรนะครับ
ครับ
เรามาจากประชาชนเลือกมาเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งประเทศมาร่วมร่วมประชุมพรุ่งนี้ไม่ได้ในห้อง เรามีตัวแทนแล้ว
ครับ
ฝากตัวแทนเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ฝากตัวแทนเป็นคนถามให้ก็แล้วกันนะฮะ
ประเด็นคำถาม
ใช่ฮะพรุ่งนี้คุณสิระเชิญใครมาบ้างฮะที่รับปากว่าจะมาชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ที่ที่รับปากไว้เอ่อติดต่อมาอย่างตำรวจเนี่ยรองผผบตรนะครับ
ครับ
ท่านชลศิลป์แล้วก็ผู้ช่วยผบตรสองท่านนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็กำชับว่าผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่เป็นเจ้าที่ตำรวจทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ขอความร่วมมือเขาว่าต้องมานะครับ
ครับ เขารับปากแล้วใช่ไหมว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยจะมาจะมาชี้แจงในวันพรุ่งนี้ด้วยตนเอง
อ่ามาครับถ้าถ้าตรงไหนเราเก็บละเอียดไม่ครบนะฮะเราก็ขออีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โอเคครับ
นะครับ
อ๋อ อาทิตย์เดียวไม่พอต้องประชุมอาทิตย์หน้าด้วย
แล้วทางอัยทางอัยการนี่จะมาด้วยไหมครับคุณสิระครับ
เพื่อ มามาผมรับคุยกันทางวาจาแล้วว่าท่านเอ่อรองอัยการสูงสุดนะครับด้วยวาจาว่าท่านท่านบอกท่านจะมาเองนะครับ
ครับผม
รองอัยการคนที่เป็นคนสั่งคดีไม่ฟ้องหรือเปล่า
ก็มีท่าน ใช่ใช่ใช่ครับใช่
หรือว่าตรงไหน
ครับผม
ครับที่ที่คุยทางวาจาแล้วก็สองเนี่ยเมื่อเมื่อตอนบ่ายคณะกับมีอัยการเขาตั้งคณะทำงานขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีคณะทำงานเรื่องนี้สืบสวนสอบสวนเรื่องนี้มาด้วยครับ
อ๋อ ทางไอรองอัยการสูงสุดที่จะมานี่ใช่คุณเนตรนาคสุขไหมครับ
ทางที่ผมประสานทางวาจานะครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับถ้ามาถ้ามาด้วยตนเองก็ดีเลย
ครับผม
เพราะตรงตรงคนเลยว่าทำไมถึง อ่า ได้เซ็นคำสั่งนี้ไปใช่ไหมฮะ
คือพรุ่งนี้จะเข้าพร้อมกันเลยใช่ไหมครับคุณสิระ
ครับแล้ว แล้วแล้วมันอัยการนี่มีมีส่วนสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ
ครับ
ครับ
คณะทำงานสอบสวนเนี่ย
ครับ
อยากให้ ประชาชนหรือสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ฝากคำถามถึงคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยอะไรบ้างอยากเห็นการทำงานอยากเห็นอะไรขอฝากคำถามมาเดี๋ยวผมถามให้
ครับผม
คณะกรรมการจะถามให้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เท่าที่ประเมินดูจากอ่าอ่าโลกสังคมออนไลน์หรือว่าข่าวทั่วไปเนี่ยคุณสิระครับทุก
ครับ
ครับ
คนสงสัยว่าทางอัยการเนี่ยจะกลับมาฟ้องคดีคุณบอสได้ไหม
โอ้ผมยังผมผมเป็นประธานกรรมาธิการครับเรา
ฮะ
ครับ
ยังไม่ทราบว่าข้อมูลอะไรเลยไม่เห็นหลักฐาน
นะอันนี้คือคำถามที่อยากจะฝากคุณสิระไป
ครับ
พรุ่งนี้เลย
ถาม
ใช่
ใช่
พรุ่งนี้ถามเรื่องฝาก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 ผู้สื่อข่าวมาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว short note ให้นี่เราเปิดกว้างเลยนะ
ครับ
ครับผม
นี่คือผมว่ามีการกรรมการชุดนี้นะที่ที่กล้าที่จะบอกเปิดเผย
ครับ
นะครับ
ครับผม
ฮะฮะครับ
ครับผม
ว่าคุณสิระไม่ไม่กลัวที่จะเจอตอเหรอครับเพราะว่าคดีแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ต้องมีตออยู่แล้วแหละกรรมาธิการไม่กลัวเจอตอเหรอฮะ
ครับผม
คือตอนนี้ผมผมมามองว่าเอ่อองค์กรสถาบันเนี่ย
ครับ
ทุกสถาบันทุกองค์กรเนี่ย
ครับ
มีคนดีและคนไม่ดีนะครับเรากลับกลับเพราะว่าเราเราคิดว่าเราจะช่วยองค์กรเขาด้วยซ้ำว่า
ครับ
หากพบคนไม่ดีเราจะเอาออกจากองค์กรเขาเพื่อองค์กรเขา
ครับ
ครับ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับนะครับไม่ได้เสียถึงองค์กรผมผมเชื่อว่าองค์กรเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีหากคบพบคนคนคนไม่ดีนะก็ต้องออกครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม
หมายถึงว่าถ้าอ่าไปเจอตรงไหนว่ามันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย ก็ต้องตัดเนื้อร้ายออกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับองค์กรด้วยองค์กรให้ความร่วมมือนะผมก็ผมประสานว่าแนวความคิดของของเราเนี่ยและส่วนหนึ่ง เราไม่ได้จบแค่คดีนี้นะครับเราก็จะเอาข้อมูลที่หากว่ามีช่องโหว่หรือว่าจุดอ่อนและ
ครับ
ผู้มีอำนาจผู้มีหน้าที่เนี่ยเอาไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับและไม่ให้ความยุติธรรมของประชาชนนะครับ เราก็จะไปอุดและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแล้วก็
ครับ
แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยที่ พูดกันเสมอว่าคุกมี
ไว้สำหรับคนจน
ขังไว้สำหรับคนจนเท่านั้นใช่ไหม
ครับ
อืม ครับครับ
เราจะให้มีความเสมอภาคแหละนะครับ
ครับผม
คน ทุกคนซึ่งเป็นคนไทยนะครับ เสมอภาคกันในการใช้กฎหมายนะครับอยู่ร่วมกันนะครับ
ก็
มีคุกถ้าคนรวยก็ก็ต้อง ได้รับ กฎหมายเดียวกันครับ
หมายถึงว่าคุกก็ต้องขังคนรวยได้ด้วย ไม่ใช่ว่าขังเฉพาะคนจนถ้าคนรวยทำผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเนี่ยนะเราเราจะไปไปทำเรื่องปฏิรูปกระบวนการกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับครับ
ครับ
ดูช่องโหว่ดู อะไรต่างๆครับ
คุณสิระครับ
อืม
พรุ่งนี้คาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ครับ เพราะอย่างวันนี้ โอ้โห อัยการเองก็ขนาดอัยการโดยตรงเองนี่วันนี้เจ็ดชั่วโมงก็ยังไม่ได้ข้อสรุป อ่า
เออ
ทางคุณสิระนี่
ก็คิดว่า ผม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 ว่าผมทำเต็มที่นะ
ครับ
ครับ
เต็มที่แล้วก็ฮะแล้วก็ เราก็เปิดเผยโดยที่ที่บอกว่า โอ้ให้สื่อมวลชนเข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ่ายทอดสดเนี่ย ถ้าเราทำมุบมิบหรืออะไรเนี่ยนะหรือหรือกลัวต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมว่าไม่มีใครกล้าทำเท่าผมนะ
ครับ
ครับผม
อืมครับ
ครับผม ครับ
เอ่อ ตั้งความหวังไว้กับการประชุมครั้งนี้อย่างไรบ้างฮะ ว่าจะได้อะไรที่ อ่า เป็นประโยชน์ต่อประชาประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ ท่านสิระครับ
ก็จะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชนว่าการพิการชุดนี้ มีความยุติธรรมจริงหรือว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจริงนะครับแล้วก็ เราจะเอาหลักฐานที่ที่เป็นประโยชน์กับคดีนะครับเราตอนนี้เรายังไม่เราไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะ
ครับ
ครับ
นะครับเราจะดูดูว่าตรงไหนที่มันมัน มันบิดเบี้ยวตรงไหนนะครับมีการ ผลประโยชน์ตกตรงไหนหรือไม่นะครับ
ครับ
เนี่ยครับเราจะพิสูจน์ให้ให้ประชาชนที่เคลือบแคลงใจเนี่ยนะ
อืม
หายสงสัยนะครับ
ครับ ครับ
หากสงสัยเราก็อีกรอบนึงก็ได้ฮะเพราะว่า
อืม
ครับ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นของประชาชนนะครับ
ครับ
กรรมาธิการก็เป็นของประชาชนนะครับ
ครับ
ผู้เกี่ยวข้องที่ที่มีอำนาจหน้าที่หรือครอบกินภาษีประชาชนเหมือนกัน
อืมครับ
ครับ
ถ้าถามนาย อ่า ถามความเห็นนายสิระ อ่า ไม่ใช่ถามความเห็นในฐานะประธานกรรมาธิการน่ะ มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างฮะ ที่ผลมันออกมาครับ
ผม ผมพูดยังไงก็ไม่พ้นนะครับว่าประธานกรรมาธิการ
อืม ครับ
ไม่ขอออกไม่ขอขอดูหลักฐานก่อนครับ
โอเคครับ
อ่า
นะครับ
ได้ได้ได้ยังไงก็พรุ่งนี้ก็ขอให้
ได้ครับได้ได้ครับ ฝากด้วย
ให้ ให้มีความคืบหน้าอย่างที่ประชาชนคาดหวังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ประชาชนและก็สังคมเนี่ยติดตามกันอยู่เยอะมากนะครับ
เชิญครับผม ครับผม
ครับให้ให้ความมั่นใจนะครับว่าของเราจะทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง ถามผู้เกี่ยวข้องแทนประชาชนที่ดีสุดครับ
ครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็
ครับ
และส่วนนี้จะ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 เรียนประชาชนนะว่าการงานของเราเนี่ยมีทั้งเพื่อไทยมีทั้ง
ขอบพระ
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นะครับ
ครับ
ครับ
รับรองว่าเราจะไม่ไม่ไม่ทุกทุกมุมแล้วก็ ความรู้ความสามารถประสบการณ์เนี่ยนักกฎหมายมีเยอะครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับทุกพรรคเข้าประชุมได้หมดรวมถึงที่ที่ปรึกษาด้วยไหมฮะหรือว่าเราจะ
ครับ อ๋อที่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 ปรึกษาผม วันห้องห้องไม่พอครับ จะเอาเฉพาะกรรมาธิการครับ
ครับ อ๋อ
โอเค
เที่ยวนี้นะครับ
เอาเฉพาะคนที่เป็นกรรมาธิการอย่างเดียวเลยที่ปรึกษาที่ว่าไม่ได้เป็นสสเป็นที่ปรึกษาอะไรเนี่ยเราไม่ให้เข้าครั้งนี้
ครับครับครับ ไม่ให้เข้าครับแล้วก็ฮะไม่ให้เข้าไม่ให้ถาม
อืม
แต่ถ้าจะถ้าจะถามเราเราจะยึดระเบียบข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฮะ
อ๋อ ครับ
ให้กับสมาชิกอย่างเดียวครับ
มีมีคนจ้องที่จะเข้าไปประชุมแบบนี้ด้วยนะฮะหมายถึงว่าที่ปรึกษาต่างๆที่ผ่านๆมา
ไม่ไม่ทราบแต่ว่าเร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 า เมื่อเช้าคุยกันแล้วเป็นมติออกมา
อืม
ครับ
ทางทางไลน์ทางทางโทรศัพท์นะครับว่า เราขอเป็นแค่กรรมาธิการเดี๋ยวมัน มันจะเวลาจะสิ้นเปลืองบางคำถามมันไม่อยู่ในกรอบก็มีหรือคำถาม ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์มันก็เสียเวลาครับ
ครับนี่ขณะที่เราคุยกันอยู่ขณะนี้มีแฟนเพจเราคนที่ติดตามฟังรายการอยู่ขณะนี้เขาเขาพิมพ์กลับเข้ามาอย่างเช่นคุณศิวะเนี่ยเขาฟังรายการอยู่เขาบอกว่ามวยล้มเขาพูดขนาดนี้เลยครับคุณสิระ
ครับผม
มวยล้มแล้วผมจะถ่ายทอดทำไมอ่ะ
<laughs> ครับ
ใช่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 
ใช่ไหม ถ้าถ้ามวยล้มผมผมมาอินเสิร์ตแล้วก็เชิญ ผู้ไม่เกี่ยวข้องออก
ครับ
ครับ
มุกไม่หมุนหมิงกัน
อืม
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมก็พอ
ให้ให้ให้เราทำงานก่อนดีกว่านะค่อยค่อยมาตัดสินอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นะ ใช่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าประชาชนต้องยอมรับนะว่าหนึ่งคำถามที่เราถามเนี่ย เป็นประโยชน์ประโยชน์แล้วก็จะตอบหรือคำคำตอบไม่ได้ตรงใจกับ คำถามไอ้ครับผู้ผู้ผู้ถามเนี่ย
ครับ
เราต้องยึดหลักของพยานหลักฐานนะครับ และส่วนส่วนที่บอกว่า ถ้าจะมวยล้มเนี่ยไม่มีใครทำนะเปิดเปิดถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับผม
อืม
ครับผม
นะครับ
ครับอืมก็ก็ก็เดี๋ยวรอติดตามวันพรุ่งนี้นะฮะถ้าน่าจะมีอะไรที่คืบหน้ามากขึ้นนะครับไม่อย่างนั้น
ครับ
อ่าไม่ก็เสียชื่อคุณสิระแย่เลยนะฮะถ้าอย่างนี้
ครับผม
โอ้ อีแล้วมามาด้วยประชาชนนะวันนี้ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ถึงบอกว่าคำถามประชาชนฝากมา
ครับ อ่า
อ่า
นะฮะแล้วการนี้ถ้าไปไปไปถ่ายทอดก็เอาคำถามของประชาชนที่ในช่องนี้ฝากมาเดี๋ยว
ได้ครับ ครับ
โอเค
ถามให้
ครับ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 วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสิระครับ
โอเคครับได้ครับ
ครับครับ
ที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมก็
ครับนั่นก็คือก็อ่าคุณสิระเจนจาคะนะครับเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ
คุณสิระเจนจาคะ ครับผม ครับผม
อีกหมวกหมวกอีกใบนึงคือเป็นประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม
ครับผม ครับ
นะครับของสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาเราเห็นคุณสิระไปนู่น
อืม
ขึ้นเหนือขึ้นอีสานไปดูคดีคดีน้องชมพู่ใช่ไหม
ครับผมอ่าใช่ใช่
ลงใต้ไปดูการก่อสร้าง คอนโดที่ผิดกฎหมายลุกล้ำที่สาธารณะอะไรต่างๆมากมายเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่จะ นั่งหัวโต๊ะ
ครับผม
นะครับเป็นประธานพิจารณาเรื่องที่สังคมให้ความสนใจเยอะมากก็คือเรื่องคดีของคุณบอสนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่าคดีคุณบอสเนี่ยไม่จบ
ครับ
แล้วก็บานบานไปเรื่อยๆครับผม
ครับ อืม
การตั้งกรรมาธิการการตั้งคณะทำงานของอัยการของตำรวจก็ตาม
ครับ
จะสิบห้าวันเจ็ดวันเนี่ย ไม่ได้มีผลลดแรงกดดันลง
ครับ
กลับเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นเพราะว่าทุกคนรอคำตอบ
อืม ใช่
อย่างเดียว
ยิ่งตั้งคณะกรรมการผลของกรรมการเป็นอย่างไรเนี่ย คนก็ยิ่งจะรอใช่ไหม
ยอ ใช่แล้วก็
อย่างเหมือนวันเนี้ยคนรอว่าจะมีอะไรคืบหน้าในส่วนของ
ครับผม ไหม อัยการ
อัยการบ้าง
ปรากฏว่าไม่มี
ก็ต้องให้โอกาสเขาอะเพราะว่าเขาเพิ่งประชุมวันแรกเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือก็คือทุกคนคือสังคมเนี่ยตั้งธงไว้แล้วว่าคือผมว่าทางลงเรื่องนี้อัยการทำยังไงก็ได้ให้เอานำเรื่องกลับมาฟ้องได้
ครับ ครับเหมือนกับว่ากลับมาฟ้องใหม่หลังจากที่สั่งไม่ฟ้องแล้ว
ใช่ครับและ ใช่ครับอัยการและอัยการอ่ะอัยการกับตำรวจต้องร่วมกันทำเองด้วยจะไปโยนให้จะไปโยนทางเลือกอย่างที่เมื่อวานคุณสมชายคุยว่าโยนทางเลือกให้ผู้ผู้เสียหายไปฟ้องเองโดยตรงได้ผมว่าสังคมจะประณาม
มันจะ ครับ ครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ข้อกฎหมายเปิดช่องไว้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าวันนี้ถ้าถ้าฟังคุณประยุทธ์เพชรเพชรคุณเนี่ยฮะเป็นโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็พอจะมีหวังเหมือนอย่างที่คุณว่าเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะฮะวันนี้คุณประยุทธ์เนี่ยก็พูดไว้เหมือนกันนะครับ คุณประยุทธ์บอกว่าประเด็นที่จะมีการรื้อฟื้นสำนวนสอบสวนใหม่ได้หรือไม่เนี่ยในกรณีอัยการและตำรวจเห็นตรงกันว่าสั่งไม่ฟ้องแล้ว
ครับผม ครับผม
ยังเขาบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะตอบแต่ขอดูคณะกรรมการพิจารณาก่อนหมายถึงว่าคณะกรรมการที่ประชุมกันวันนี้นะฮะพิจารณาก่อนว่าได้ข้อสรุปออกมาทิศทางใดหรือในกรณีทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าสั่งไม่ฟ้องก็ต้องดูกรอบกฎหมายเพราะยึดหลักกฎหมาย
ใช่ ครับผม ครับ ครับ
คุณประยุทธ์บอกว่านะขั้นตอนของขั้นตอนของกฎหมายการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ครับ
ของอัยการที่ผบตรเห็นชอบจะต่างกับการพิจารณา
ของศาล
ของศาล
ครับ
ในกรณีของศาลถ้ามีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับก็สามารถไม่สามารถรื้อคดีขึ้นมาได้
ครับผม
เพราะถือว่าเป็นการฟ้องซ้ำแต่ในส่วนของอัยการหากเป็นกรณีที่มีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถเปลี่ยนความเห็นคำสั่งใดหรือไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายที่จะฟ้องตามปวิอาญาซึ่งสามารถฟ้องเองได้ตามมาตรา
ครับ
ยี่สิบแปด
ครับผม
นี่ถ้าพูดแบบนี้ก็ก็หมายถึงว่าเออถ้า
มีช่อง
มีช่องมีหลักฐานใหม่ก็สามารถฟ้องใหม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะคือประเด็นก็คือผมฟังอ่านอ่าถ้าที่คุณสมชายพูดเนี่ยคืออัยการมีช่องที่จะฟ้องกลับมาฟ้องได้
ครับ
ครับผม
อืม
อ่าอย่าเอ่อและประเด็นที่อัยการควรจะต้องระวังคือเรื่องไอ้หลักฐานใหม่เนี่ย
ครับ
ผมว่าจริงๆถ้าไปพูดว่าต้องมีหลักฐานใหม่เนี่ยสังคมจะยิ่งกดดันใหญ่
ครับ โอ้
เพราะว่าจริงๆถ้าเราตามว่าคดีเกิดตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยหลักฐานเก่ามันก็
ครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้สิ่งที่คดีมันล้มไปเนี่ยก็เป็นเพราะหลักฐานใหม่
ครับหลักฐานใหม่ก็คือมีพยานโผล่เข้ามาสองปากใช่ไหม
อ่าปีห้าเก้าหลังจากไปสี่ปี
ครับ
ครับผมอันเนี้ยครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตอบสังคมไม่ได้แล้วก็ครับผมนั้นจริงไอ้หลักฐานใหม่หลักฐานเก่าเนี่ยผมว่า
อ่า ครับ
มันเป็นคำศัพท์ในทางกฎหมาย
อืม
ของเก่าอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้และของใหม่ไปทำให้ของเก่าไม่ดี
อย่างกรณี ครับ อย่างกรณีหลักฐานใหม่ก็มีการตั้งข้อสังเกตเยอะอย่างเช่นคุณศรีสุวรรณจรรยาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันอย่างที่คุณพูด
อ่า ใช่ครับ
มีข้อพิรุธเก้าข้อที่เขาอยากให้ทางตำรวจให้กับทางอัยการได้ตอบ
อ่า ดีครับ เห็นไหมครับ
ไอ้กรณีหลักฐานใหม่เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในเก้าที่คุณศรีสุวรรณอยากให้ตำรวจอัยการตอบเหมือนกัน
ตอบเหมือนกัน ใช่ครับ
เพราะว่า อ่าคุณศรีสุวรรณบอกว่าการระบุว่ามีหลักฐานมีพยานใหม่สองราย
ครับ
ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่เพิ่งมาโผล่เป็นพลเมืองดีเมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดปีแล้ว
ครับผมเห็นไหม
ซึ่งพยานลักษณะนี้ในทางคดีไม่มีความน่าเชื่อถือที่จะรับฟังได้
ใช่ ใช่
มีพิรุธแต่ทำไมอัยการจึงให้น้ำหนักกับสอง
อ่านั่นนะครับ
พยานใหม่สองรายนี้
เนี่ยนะครับ อัยการดิ้นไม่หลุดเลยตรงเนี้ยผมว่าดิ้น
อืม
ดิ้นไม่หลุดนะครับ จะว่ายังไงก็แล้วแต่
อ่า
ครับผม
นี่แล้วก็ หนึ่งในเก้าอีกข้อหนึ่งก็น่าสนใจเขาบอกว่านะการร้องขอความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการกฎหมายของสนชก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ อ๋อ ใช่
ซึ่งมิได้มีหน้าที่ใดๆในทางคดีตามววิตามปวิอาญาเลย
ครับ
อัยการกลับให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือได้อย่างไรทั้งทั้งที่มีพิรุธมากมาย
อ่า ใช่
ไอ้ตรงนี้อัยการก็ต้องตอบว่าทำไมถึง
ต้องตอบ ไป
ไปเชื่อ
อ่า
กรรมาธิการที่เขาร้องความเป็นธรรมอะไรอย่างนี้ฮะ
เรื่องความเป็นธรรม อืมเรื่องความเป็นธรรมใช่
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีคณะกรรมการปปช มีมติชี้มูลความผิดตำรวจเจ็ดนายฐานเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในข้อกล่าวหาต่างๆหลายข้อ ซึ่งล้วนมีน้ำหนักในทางคดีมากเหตุใดอัยการจึงไม่ให้น้ำหนักต่อรายงานของปปช
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าจะอ้างไปถึงก็ตอนแรกที่ไปจับ อ่า พ่อบ้าน
ใช่
อ่าที่
คือตำรวจเนี่ยปปชชี้มูลความผิดเลยว่าคุณทุจริตคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่
ชี้มูลเลย
อ่า ใช่ไหม
แต่ในสำนวนของอัยการกลับไม่ให้น้ำหนักตรงส่วนนี้
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็คือทั้งหลายทั้งปวงเป็นข้อข้อสงสัยเจ็ด แปดข้อเก้าข้อที่สังคมกำลังต้องการคำตอบอยู่
ใช่ครับแล้วอย่างที่เราคุยกันว่าเรื่องของบอสเนี่ยเป็นเรื่องประเด็นทางสังคมที่ร้อน
นะฮะ
ร้อนขึ้นทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเปิดทำการปกติ พรุ่งนี้มีการประชุมครม.
อืม ครับ
นายกก็จะหนีไปไม่รอด
ครับ
นายกจะต้องเจอคำถามทุกวัน
ถ้าไม่ตอบก็ต้องปฏิเสธอยู่อย่างเงี้ยทุกวันนะฮะ
ใช่ครับดังนั้นผมบอกว่าต้องรีบทำให้ไว ต้องรีบจบให้ไว
ครับ ครับ
นายกมีเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจแล้ว
เรื่องสังคม
มาเจอเรื่องสังคมอีก
สังคมปัญหานี้เป็นสังคมที่หนักมากด้วยนะฮะ
ผม หนัก หนักมากหนักมาก
เดี๋ยวมันจะมารุมมาตุ้มกันใหญ่ถ้าไม่มีความกระจ่างในแต่ละเรื่องนะเอาทีละปอปอปอ
มารุมมาตุ้ม ใช่ แล้วก็ผูกกันไปผูกกันมา ผูกกันไป ผูกกันมาแต่นายกอารมณ์เสียแน่
ครับ ครับพูดพูดอย่างนี้คือเชียร์นายกให้ให้ลงมาดำเนินการเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ผมเห็นด้วยว่านายกต้องดำเนินการในเรื่องนี้
อืมครับ
ครับผม เพราะว่านายกอาจจะไม่ได้มีส่วนได้เอ่อ แต่นายกปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ในฐานะผู้นำสูงสุดใช่
ในฐานะเป็นผู้นำประเทศผู้นำสูงสุดทุกคำถามก็ต้องไปที่นายกอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีอะไรที่คืบหน้าในคดีของคุณบอสเราก็จะมารายงานความเคลื่อนไหวเหมือนเดิมทุกวันนะครับก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ธนาคารบ้านของคนไทยคุณ
อ่า
โอ้เนี่ยคุณคุณเกียงวันนี้ใส่เสื้อมาได้ไม่กี่บาทนะเนี่ย
อ่าผม ครับผม ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ
ขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับที่สนับสนุนรายการเรานะครับ
ครับผมครับผม
ความจริงแล้วธนาคารของธอสเนี่ยมีโครงการดีๆเยอะนะครับ
ครับ
เอามาฝากโครงการหนึ่งก็คือธอสประกาศจัดทำโครงการธอสปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่านสองมาตรการทางด้านการเงินด้านสังคมแล้วก็ประกอบด้วยสินเชื่อโครงการบ้านธอสเราไม่ทิ้งกันสำหรับบุคคลในครอบครัวของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลก็คือมาตรการเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนั่นเอง
ครับผม
หรือบุคคลในครอบครัวของลูกค้าธอสที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือผู้ลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ รวมถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบกับลูกค้าทั้ง แปด มาตรการ ตามโครงการธอสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติ
ครับผม
นะครับสนใจโครงการไหนรายละเอียดก็สอบถามได้ที่สำนัก ที่ธนาคารธอสทั่วประเทศเลย
ครับผม
นะครับ
ได้ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับรายการ
ครับผม
Big Talk Big Story โดยทีมข่าว Posttoday วันนี้ผมกับคุณเกียรติศักดิ์ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับ